ก็ตามชื่อคลิปเลยค่ะ คือเราจะขอปิดช่อง ในตอนนี้เลย เพราะว่าเรารู้สึกท้อแท้แล้ว ไม่ไหวแล้ว คนติดตามเยอะ คนกดไลค์เราค่อนข้างที่จะน้อย คอมเมนต์ก็น้อยเหมือนกัน ถึงคนติดตามซับจะเยอะแค่ไหน แต่ถ้าเกิดยอดไลค์หรือคอมเมนต์ไม่ไม่เยอะตาม ก็รู้สึกมันดูไร้ประโยชน์เหมือนกัน เราไม่ต้อง เราไม่ เอ่อ เอ่อ เราไม่ต้องการความดราม่าหรืออะไรทั้งสิ้น ก็แค่จะแจ้งไว้ตรงนี้ เพราะว่า การที่ยอดไลค์น้อยหรือยอดซับเยอะ หรือจะคอมเมนต์น้อย หรืออะไรจะเยอะหรือจะน้อย มันก็ต้องเยอะตาม ถ้าเกิดมันน้อยมีส่วนใดส่วนหนึ่งน้อย หรือส่วนใดส่วนหนึ่งเยอะ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนั่นแหละ <sighs> ก็แค่รู้สึกท้อแท้ ว่างั้นคลิปนี้ไม่เรียกยอดไลค์ ไม่ต้องการเรียกอะไรทั้งสิ้น ก็แค่จะขอแจ้งไว้เพียงเท่านี้ ทุกคนก็เลือกเองแล้วกันว่าจะให้เราปิดช่องหรือไม่ ถ้าเกิดอยากให้ปิดก็บอกได้นะ เรายอมปิด แค่นี้แหละ ถ้าเกิดต้องการให้เราอยู่ เราก็จะทำคลิปต่อไปนะ ถ้าเกิดจะขอให้เราปิดก็ขอได้ งั้นเราก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันนะ